สวัสดีครับ มื้อนี้ จุดอีสานพอเพียงจะมาเบิ่งเห็ดหอมนะครับ ในประเทศเกาหลีครับ นี่
ไปถ่ายเฮ็ดงานน่ะอายุเฮา
ขอนเห็ดครับนี่ครับ มื้อนี้เอามาลงไว้ครับนี่ ขั้นตอนแรกคือลงไว้แล้ว ที่แรกมาเป็นขอนจังซี่ครับ เห็นบ่ครับกล้อง ที่มัดใส่ถุงครับ มาที่เป็นหัวเชื้อมาครับ
เอาไปถ่ายเฮาน่ะอายุ
แล้วบัดนี้
เฮาแปดน่ะ
ก็สิมาปาดถุงออกครับ ปาดถุงออก ปาดถุงออก เมื่อไรปาดถุงออกครับ ปาดถุงออกมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ครับ เสื้อแลนน้ำครับ น้ำขอนขาวมันเป็นเสื้อเห็ดได้ครับ เสื้อเห็ดครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง หม่องที่ลงแล้วแล้วก็มันสิเป็นดอกขึ้นมาครับ เบิ่งครับ พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ นี่ก็สิออกมาเป็น เห็ดแล้วครับ นี่ เป็นดอกขึ้นมาเป็นจังซี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นแล้วเนาะ ดอกตุปุตุปิเองนี่ครับ สิแท่งขึ้นมาครับ พี่น้อง แท่งขึ้นมาครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ แท่งขึ้นมา ถ้าแท่งขึ้นมาหลายๆก็ เฮาบ่ได้เก็บเอาไว้หลายเด้อครับ พี่น้อง เก็บขอนนี่บ่ได้ไว้หลาย มาหลายๆเฮาต้องแคะออกครับ แคะออก ตรงใดที่ว่ามันเกิดขึ้นหลายบ่ให้มันติดกันครับ อันนี้ยังติดกันอยู่ครับ จริงๆมันห่างระยะจังซี่ครับ ห่างออก แกะออกครับจะได้มันติดกันครับ ผู้ใดเข้ามารับชมให้ คอมเมนต์มาแหน่เด้อครับ เด้อการ วิธีเฮ็ดเห็ดหอมครับนี่ครับเห็ดหอมวิธีแกะออกครับ อันนี้มันเกิดหลายแคะออกครับ มันติดกันแคะออกครับพี่น้อง แคะออก นี่ครับจังซี่ก็แคะออกครับนี่ เกิดหลายบ่ได้ครับ ต้องให้หยุด อยู่ดอกเดียวครับ ดอกเดียวแคะออกครับ ครับพี่น้อง อันนี้ลงไว้ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับนี่ ลงไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับมันเริ่มแตกลายอันนี้แกะออก ครับ พี่น้อง ผู้ใดเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับเด้อจุดคนพอเพียงครับ ชีวิต เห็ดหอมครับ หอมปิดเห่าไว้ครับปิดเห่าไว้ให้มันอบ ครับ อบครับ เบิ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้อง <coughs> ครับวิธีการเฮ็ด เห็ดหอมครับ ครับพี่น้อง
ยูทูบเบอร์ได้ลงเฮาเฮ็ดงานบ่ก็อยากเฮ็ด
ครับผมครับ
ฝากสับปักตะข่าปักตะไคร้
นั่น
ถ่ายทีมงานหมูปลาทั้งหลังมาก่อน
นั่นครับทีมงานครับ ทีมงาน อยู่ช่องไผช่องมันครับ ตัด พลาสติกออกครับให้เสื้อเฮ็ดแลนเดินด้วยสะดวกครับ ตอนนี้ อยู่ในถุงมันหัว เสื้อเห็ดสิบ่แลนครับ ต้องเปิดออกครับเปิดถุงออกครับพี่น้อง
ติดตามยุทธคนพอเพียงแล้วครับติดตาม ตุ๊ก Channel เลยนะครับ
ตู้ใช้แนวพร้อมป่ะครับ ตู้ใช้แนวพร้อมด้วยครับเด้อ
คนละซองคนละซอง
ครับ
บางนั้นบ่มี channel แล้วมูหรอก
ตัดถุงออกครับกรีดถุงออกครับพี่น้อง ถุงออก ครับ กรีดถุงออกครับพี่น้อง ครับวิธีการกรีดถุงออกครับพี่น้อง ดึงออกครับ ดึงค้อนออกครับพี่น้อง แล้วก็ยังนี่เนาะ ไม่ได้นะ จะบอกอย่าง ทำงานไปทำงานไป อัดวิดีโออยู่เนี่ย รู้จักไหม กำลังให้พนักงานครับพนักงานเบาดูครับเดี๋ยว
ไข่ลูกไข่แล้วนั่นเนี่ย
ลูกไผ่สิ ทางนั้นเป็นลูกไผ่เพิ่นครับ อันนี้ลูกเขยลูกเขยครับนี่ ลูกเขยเฒ่าแก่ครับ นั่นลูกไผ่ทั้งนั้นครับ เฮ็ดงานในเกาหลีก็มีลูกไผ่ลูกเขยครับ เฒ่าแก่แล้วมักลูกเขยคนต่างชาติครับ กับลูกไผ่คนต่างชาติ อันนี้พนักงานครับนี่อยู่สองฝั่งนี่พนักงานครับอยู่ร่องนี่กับพนักงานครับ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ครับ ลงขอนแล้วๆกับปาดนะครับ พี่น้อง บางเทื่อก็อาจสิบ้านเฮาก็สิมีคือกันครับนี่ อาจสิปลูกได้ทั้งแถวภาคเหนือนะครับ เห็ดหอมครับนี่ หอม ยามมันก็ขึ้นมาตามเชื้อรามันเดินครับเชื้อราเห็ด เดินตามขอนนี่ครับพี่น้อง เอาครับนี่ก็ ให้ทายเบิ่งให้เบิ่งแค่นี้นะครับ มื้อหน้าเดี๋ยวทายตอนมันเห็ดออกหลายๆครับ สวัสดีครับ